สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะ เห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เบียร์จะเดินมาหาเห็ดโคนทุกนี่นะคะ บริเวณเนี้ย เห็ดมันจะมีปวกนะคะ มีหัวปวกแล้วทุกๆปีมันจะขึ้น ขึ้นแล้วเบียร์ก็จะมาเจอแบบว่ามันโรยมันบานแล้วเนาะ แล้วทุกปีมันก็จะมีดอกใหญ่ๆตลอดเลยนะคะ เออเบียร์ก็พยายามจะส่ง อ้าวเพื่อนๆเจอดอกนึงแล้วนะคะ เจอดอกนึงแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้ ดูเพื่อนๆ บานอีกแล้วค่ะทุกท่าน มาดูนะ นี่ดอกนึงนะคะ นี่นี่นี่ ดอกนึงแล้วนะ เออ หนึ่งดอกแล้ว โอ้ นี่อีกแล้วนะคะ รอบนี้มาก็เจอแบบนี้อีกแล้วนะ บานแต่อีกรอบที่แล้วมา ดอกมันก็คือบานโรยเลย รอบนี้รู้สึกว่าจะไม่ไม่พ้นหนอนอีกแล้วนะ มันใหญ่มากเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ย แล้วข้างในมันก็จะเป็นหนอนเนาะ เดี๋ยวลองไปดูอีกนะ ลองไปดูอีกต้นอื่นอีกนะ ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะทุกๆปีเบียร์มามันก็จะเจอแบบบานโรยเนาะ ทำไมมันไม่ขึ้นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้เห็นเนาะ ขึ้นมันทีละดอกสองดอกแล้วก็ บานโรยทุกรอบเลยนะ รอบนี้ก็มาดูอีก ว่าจะมีหรือเปล่า อืมก็ไม่ขึ้นนะ มันดูอย่างเงี้ยไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ แต่เวลา มันดูอย่างนี้ไม่ขึ้นนะ แต่เวลาถ้าเราเผลอนะคะเพื่อนๆ ว่าจะขึ้นแล้วก็บานโรยไปตลอดเลยนะคะ เออ เป็นอะไรอย่างนั้นเนาะว่างี้ นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ขึ้นไม่เห็น เจออีกทีก็คือบานแล้วก็โรยตลอดเลยค่ะ ดูอย่างเงี้ยไม่มีมีโอกาสได้เจอดอกตูมเลย ผลสรุปก็ดอกเดียวแค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ไม่เจออีกละ ดอกเดียวจะไปทำอะไรได้ล่ะคะ หรือเราต้องขุดลงไปข้างล่างคะ ไปเดี๋ยวเด็ดเอามาให้ดูนะ โพรงลงไปเนี่ยมันเป็นปวกเนาะ มันก็เลยมีเห็ดขึ้นมา โอ้ พญาปวกเลยนะคะ นี่ นี่ เพื่อนเห็นไหมข้างในเป็นปวกนะคะ เป็นพญาปวกรังปวกเลยนะ นี่ค่ะ โอ้นี่ ตะปูดนิดเดียวเนี่ย ถ้าได้อย่างนี้สักห้าหกดอกก็พอแกงเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิทำขึ้นมาได้ยังไงแค่ดอกเดียวเนาะ ก็ให้ปีละดอกหรือยังไง ปีละดอกสองดอกแล้วให้มาแบบว่าไม่ น่าจะให้แบบอืมมาให้เห็น ดูสิเพื่อนๆแล้วก็ไม่ขึ้นให้เห็นอีกเลยนะ <laughs> ตลกนะคะคือตลกมากเห็ดตรงเนี้ยขึ้นได้แปลกมากเลยค่ะเพื่อนๆมันจะขึ้นให้เห็นทีละดอกสองดอกแล้วเวลาเรามาดูอย่างเงี้ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเนาะแต่ถ้าเรามาดูอีกทีนะอ้าวมาเจอขึ้นมาบานแล้วอะไรอย่างเงี้ย บานแล้วโรยแล้วนะ ไปค่ะผลสุดท้ายได้ดอกเดียวนี่แหละค่ะ กำลังน่ากินเลย
ไม่เหมือนใคร
เนี่ย โอ้
beer benja
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ บ๊ายบายค่ะพามันดูหมูค่ะเอ้ย นี่ค่ะหมูเลี้ยงแบบนี้ค่ะหมูจะไม่เครียดเนาะมีแอ่งน้ำถึงแม้ตอนมันจะวันทั้งวันมันจะมีขี้อักอยู่ตรงนั้นนะแต่มันก็ไม่เครียดนะคะเพราะตอนเย็นมาก็ล้างค่ะแล้วเวลาถ้าเขาร้อนจัดๆนะคะเขาจะลงไปแช่ในอ่างนั้นนะคะอืม อ่างน้ำเขา เห็นไหมนอนเย็นสบายกันเลยค่ะทุกท่าน เออนี่ ไม่มีกัดกันเนาะ เอ้าแล้วหมูตัวนี้เป็นไรอะ ทำไมท้องมันเป็นอย่างนั้นนะ มันคืออะไรอะ มันจะรอดไหมนะ ว้ายลูกหมูเกิดใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกหมูเกิดใหม่ เอ้ย สามแม่นะนะเลี้ยงแบบนี้นะคะมันจะไม่ร้อนนี่ดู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 เจ้าของเขาเปิดพัดลมให้เลยนะคะ <laughs> ลูกหมูอุดอุด เดี๋ยวมาใหม่ค่ะไปกุละ